เรามาสำรวจป่าใหม่จ้ะ ก็ว่า เคยเห็นคนฟินแลนด์เขาจอดรถเนี่ย คงไม่ได้แล้วจ้ะแบบนี้ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาสำรวจป่าใหม่ ป่าใกล้ๆกันที่ไรจ้ะมันกว้าง กว้างมากๆ เราก็ไม่รู้ว่า ตรงไหนมีเห็ด สำรวจเอาไว้จ้ะ ปีนหาจะได้ ออกหลายๆจะได้ลุยจ้ะ ได้อยู่จ้ะ แต่เขาไม่ได้งาม แมงบินออกเลยจ้ะ ข้างนอกสดใสแต่ข้างในเป็นโพรง มันด้วงมันออกมาเลย เขาก็มีอยู่นะ ดอกใหญ่ แต่ว่าไม่ได้จ้ะ ขานิ่มๆ เจอดอกสวย แมงบินว่อนเลย เขาทาอยู่ ปีไหนออกหลายๆจะมาป่าไหนเลยจ้ะ เกตนี้เขาไม่เอา เดี๋ยวจะถามคน หนอนเจาะ ด้วงเจาะ หัวโผล่มา เราก็เห็น เล็งจ้ะ เล็งอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเห็นเขา แต่ขี้เลขี้เลเลยไปเนี่ย ไปสำรวจป่าตรงนั้น ไม่ค่อยได้จ้ะ เลยกลับมาป่าที่ มากับอ้อยจ้ะ โอ้โห นิ่ม นิ่มอีกแล้ว ขาฝ่อ เอาไปให้คุณพินดูเขาจะเอาไหม <laughs> ดอกใหญ่เกิน ได้ไม่เยอะ ขาใหญ่ๆ อือหือ ขาใหญ่มาก อ่อนอยู่นะ ได้อยู่ สง่างาม โอ้โห ทากหนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ห้าตัว ขาได้อยู่ ถามคนฟินเขาเอาไหม เพราะว่าเอาจะขาย ให้คนเขาสั่งจ้ะ ตัวใหญ่ๆมันนี่ ไม่ดูเขาจะเอาไหมด้วยจ้ะ ตาแนวตาแนว ตาแนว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  ไปเดินไม่มาไม่ถึงฝั่งเลยจ้ะ วันนี้มีเวลาเดิน อือหือ หมวกมันไม่ได้ละ หนัก ไม่ขาก็เอาจ้ะ มาไม่ซบจังหวะตุมๆเลย พบไม้งาม ขาเขาแข็งนะ ว้าว นานๆเราจะเจอแบบ ตะมุตะมิ ได้ไกลๆสวยมาก ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก ถ่ายรูปกัน แป้ง เราเดินมาลึกเหมือนกันจ้ะ เป็นกิโล ป่าเขากว้าง ป่ากว้างมาก แต่ออเขาอ้อยเก็บแต่ข้างหน้าจ้ะ ไม่ได้เข้ามาลึกแบบนี้ ออกมาสำรวจ โอ้ยแมงกินขานะ เดินสุดลูกหูลูกตาจ้ะ เดินไกลมากแล้วต้นไม้ต้นน้อยๆก็ล้ม มันก็แปลกเหมือนกันแต่ต้นใหญ่ ไม่ล้ม ต้นน้อยล้มหลาย ก็จะจำจุดไม่ได้จ้ะเพราะว่า ต้นไม้ล้มหลายเกิน ดอกนี้เป็นไง ขาก็ไม่ได้จ้ะ เจออีกแล้ว ค่อยๆมองหาจ้ะ โอ้โห ดอกใหญ่ ข้างๆก็ไม่มีตุ้มๆให้เลย ตั้งขาก็ไม่เล็ก ค่อยเราดินสอ นี่ โอเค ถ่ายรูปก่อน เราเจอ ตะโมดขึ้นมา อยากได้แบบนี้ อือฮึ เกรดเอซะด้วย ดอกเดียวกันที่เราเห็นไหมฮะ อืมขา โอ้โห ใหญ่มาก ถ่ายรูปแชะก่อน ถ่ายรูปกันนะอืม ขา ขายังได้อยู่อะ โมบอกว่าตะกร้าโมใหญ่ ใส่เห็ดฟินแลนด์ไปดอกหนึ่งเต็มทางเอ้ยเต็มตะกร้าเลย เดินออกมาทะลุเจอถนน รถต้องอยู่ด้านนู้นจ้ะ ว่าเดินมาคนเดียว เราต้องจับจุด จับทางจ้ะ ทางนู้นก็เป็นถนน เห็นไหม ป่านี่ใหญ่กว้างมาก อาจจะเป็น ห้าร้อยไร่ ไม่รู้ ใหญ่จริงๆ เดินยังไงก็เดินไม่ทั่ว หลงได้เลยจ้ะ ถ้ามาคนเดียว ไป เรากลับก่อน หารถก่อน เดี๋ยวจะส่งแบบ เจอดอกใหญ่ บานอีกแล้ว ขาวได้ <laughs> มันไม่รุด <laughs> เสียดายค่ะ มันไม่รุดออกมา ไปขาไป ได้อ่อนๆนะคะมั่งเถอะ ปีนี้ได้แต่ไม่สวยเลย ติด ติดลาก โอ้โห สวยค่ะ สวยด้วย ติดลาก มันจะขุดไปไหน ไม่สวยเลย ยังใหญ่ ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากเลย ค่ะ ขานิ่ม ไม่เอา ได้เท่านี้จ้ะ ได้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่ดอกนี้ เก็บมานี่เฉยๆจ้ะ แต่ว่าจะเอาแค่ขามัน
Ja oletteko te mennyt tuosta?
ใหญ่มาก บ๊ายบายทุกคนจ้า บ๊ายบาย